ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา FC มาตามหาแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับผม เพราะว่าพ่ออู๊ดได้เรียกหาทางช่องได้โทรหาทางทีมงานนะครับให้มา สัมภาษณ์นะครับผมว่าพ่ออู๊ด มีแนวทางเด็ดๆมาฝากนะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ วันนี้พ่ออู๊ดก็ได้มาช่วยงานที่วัดนะครับงานจะมีงานนะฮะ ครับ ก็ได้ถือโอกาสสัมภาษณ์พ่ออู๊ดไปในตัวเลยนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราตามพ่ออู๊ดไปนะครับผม
ค่ะสวัสดีพ่ออู๊ดเด้อค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอามา
ค่ะ
ถามบุญเขาเจ้ามื้อใดวันที่เท่าใดซั่นดอก
เนี่ย อ๋อยังบ่ทันเมื่อยังนอนอยู่วัดอยู่บ่พ่อ
เบิด
ลางคืนก็เมื่อลางคืนก็บ่ได้เมื่อวังกี้นี่เฮ็ดงานแล้ว มันว่างอยู่ช่วงหนึ่งอยู่วังกี้นี่
อืม
มันเลย ใจก็เลยเป็นสมาธิแหน่ก็เลยได้อยู่
โอ้โธ่วันนี้มีที่เด็ดพี่น้อง
แต่ ว่าอันนี้มันเฮ็ดงานตลอดเลยนี่บ่ค่อยเป็นสมาธิปานใดว่า
อ๋อ
ถ้าเราได้ไปนอนบ้านเนี่ยพี่น้องโอ้ตัวเลขนี่พลาดยาก
เออบ่ได้ไปบ้านโดนแล้วเนาะ
นี่
แม่นครับจังมื้อ
อยากไปอยู่เด้พ่อ
แล้วบุญบ่ล่ะ
ยากนำบุญนี่ล่ะบุญ
<laughs> บุญมื้อใดล่ะพ่อ
วันที่3นี่ล่ะ
ฮะ
บุญ
วันที่3
วันที่
บุญหยังพ่อ
3บุญพระเวท
บุญพระเวสสันดร
บุญประจำปีคนบ่เท่าใดดอก มีคนฟังเทศน์มา7-8คนนี่ส่ำนี่ล่ะ
ประมาณนี้แหละมันโควิด
เพราะว่ามันก็เป็นบุญประจำบ้านเนาะ
มันโควิด
โอ
บ่แม่นโควิดก็ตั้งมีส่ำนี้นะ
้ อืม
บ้านนอก
มันเป็นบ้านน้อยๆ
ก็
เป็นบ้านน้อยบ่พ่อ
มีแต่ผู้เฒ่าดอกมาฟังเทศน์นั่งอยู่คนละแก่ละมุมด้วย
จัดให้จัดใหญ่บ่ได้
จัดใหญ่บ่ได้ล่ะครับช่วงนี้เป็นโควิด
มันบ่ใหญ่จักเที่ยดอกมันมีแต่ส่ำนี้ล่ะแต่จัดมาตั้งแต่กี้ก็ได้
อืมคือบ่มีงบบ่พ่อ
บ่มันบ่มีคนหนุ่มมาฟังดอกมีแต่ผู้เฒ่ามาฟัง
อื
บ่กี่คนนะ
ม
สมัย
5-6คน7-8คนอยู่ส่ำนี้ล่ะ
บุญผะเหวด
เต้นใส่หน้าฮ้านบ่ได้เด้เทศน์
สู่สมัยว่า
มันบ่มีแนวงานหยัง
แม่น
อ๋อบ่มีแนวงาน
อ๋อ
งานบ่ได้เด้
จัดเป็นบุญซื่อๆ
จัดบุญซื่อๆบุญประเพณีประจำปีซื่อๆ
งานบ่ได้เด้เพราะว่ามันโควิดเนาะ
ก็เป็นพิธี
อืม
ไปขึ้นหนาว
บ่มีแนวงานดอกบ่ได้เตรียมหน้าร้านบ่มีหยัง
บ่มีหมอลำบ่มีหยัง
มีเดียว บ่มีหยังเลย
เป็นสวดฟังเขาเอิ้นนั่นมาฟังเทศน์ฟังธรรมซื่อๆบ่พ่อ
ฟังเทศน์นั่งอยู่คนละแก่ละมุมเนี่ย4-5คน7-8คนส่ำนี้ล่ะ
อืม
ครับ
บุญผะเหวด
ผู้มาฟังก็ได้
เฮ็ดพอแล้วว่าพิธีไป
อืม
ซุปีก็เฮ็ดก็มีส่ำนั้น
ครับ
บ่คึกคื้นจักเที่ยดอก
อืม
อืม
ก็คือ
คันบ่มีหนังบ่มีหมอลำอิหยังน่ะคือคนมาบ่หลายนะ
ครับ
อืม
อาจจะยังอาจจะยังจัดได้เนาะ
คือบุญผะเหวดนี่เป็นบุญประจำปีบ่อาจารย์แหละ
เป็น แม่นครับเป็นบุญประจำปี
อธิบายจักหน่อยนะคะ
บุญประจำปีบุญผะเหวด เชิญดูเท่าอุปคุตนะครับ นี่ 12
อืม
บุญประจำปี
ข้อง 14
เออ
จัดมาแต่โดนแล้วตั้งแต่ปานใดพุ่นล่ะ
เป็น สิมีการฟังเทศน์
ตั้งแต่เราบ่ทันเกิดพู้นล่ะ
แม่นครับ
ไปจั่งซี้บ่
จนเท่าซุมื้อนี้
แม่นครับบุญมีเอาตามหลักเลยก็ บ่มีตะกี้สมัยตะกี้บ่มีแนวงานเด้พี่น้อง
ฟังอยู่ผู้มักฟังเทศน์ก็มีบ่กี่คน
ให้สมัยตะกี้นั่น บ่มีดอกหมอลำตึงๆนั่นมีแต่พระลำ
บ่ พระเทศน์ให้ฟัง
พระเทศครับ
โอ้
เป็นพระเทศ นี่ 12ข้อง14ของไทยอีสานเฮา
ค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากร่วมบุญจั่งซี้ก็ได้แม่นบ่ค่ะ
ก็ได้อยู่
ก็ได้ครับได้
อืม
มาอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเพิ่น
เขาเจ้าก็เฮ็ดซุบ้านล่ะบุญอันนี้
อืม
แต่ว่าหั้นจัดใหญ่บ่ได้
คือมาร่วมบุญ
แม่นครับ
กับทางวัดได้
ร่วมบุญกับทางวัดได้พี่น้อง
มันมี
อืมวันที่3
วันที่3มันมีโควิดมีอันนี้ล่ะก็ระวังนะ
โรคภัยมันหลายนำอันตรายพี่น้อง
คันคนมาร่วมกันหลายมันก็เป็นนะ
อืม
อันนี้ก็เลยตัดไปหลายๆอย่างตัดหนังตัดหมอลำตัดหยังถิ้มหมดเลยมีแต่เทศน์อย่างเดียวเทศน์
โอ
ค่ะ
คนบ่ว่าคนบ่ฟังหลายดอก
้ ครับ
4-5 คนนี่ล่ะ
อืม
7-8 คนอยู่ส่ำนี้ล่ะ
ติ
ผู้ฟังเทศน์เลย
ซุมื้อนี้เฮ็ดแรงบ่ได้เดะ โควิดโรคภัยมันหลายพี่น้อง
อืมเออโควิดหลายเนาะ
แม่น
โรคภัยแล้วโรคภัยเจ็บ
ไปยากมายาก
ก็เลยจัดธรรมดา
อืม
ผู้ลางคนเขาว่า มันบ่เป็นตาย้านดอกโควิดเขาเจ้าว่า
อืม
จะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เซาผู้ใดก็บ่อยากเป็นเด้พี่น้อง
อืม
เป็นอาทิตย์หนึ่งมันเสียเวลา
โอ๊ยเป็นตาย้านมันยามติดติดง่าย
มันก็บ่เป็นตาย้านแต่ว่าก็บ่อยากติดคือเก่าหั้นล่ะ
ค่ะ
แม่น
บ่อยากให้มันเป็น
ครับพี่น้อง FC ทุกท่านก็รักษาสุขภาพเอาไว้หลายๆพี่น้อง เป็นห่วงอยู่เดะ ไป
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
วันนี้เรามาเข้าเรื่อง ฝันดีไป
มัน
เพิ่นมาบอกอีกบ่
บ่ทันอันบ่ทันบ่ทันได้นี่อีกตัวเก่าหั้นล่ะ
ตัวเก่า
แต่ว่าก็บ่มั่นใจปานใด
อืม
บ่มั่นใจปานใด
ก็บ่มัก
เลขที่ให้มาคือ516
516
516ตัวมัก ตัวใดวะเนี่ย
มักเลข15
มัก15พี่น้อง
มัก 15
นั่น พ่ออู๊ดมัก
16 16บ่มักมัก 15นะ
อืม
เรามัก15พี่น้องเอาง่ายๆว่าเลขที่เพิ่นให้มา3ตัวให้พี่น้องไปแบ่งกันเอา บ่แม่นแบ่งพูดเด้อพี่น้อง
จับคู่เอา
แต่ว่าตัดจับคู่เอาพี่น้อง
อืม
ตัดเลนเอามัก15
มัก15 6เพิ่นให้มา
516
516
แต่ว่าพ่ออู๊ดมักคือมีตัวพ่ออู๊ดมัก15
มักแห้งกว่า16เราว่าสินะ
อื
16นี่บ่น่าสิเป็นไปได้นะ
แต่ว่าให้เป็นแต่ว่ามันออกมาเราให้ตัวเลขมันมามันก็อยู่ในสามตัวเดี๋ยวพี่น้อง
ในสามตัว
ให้
เลขบ่หลายเด้
เลขว่าหลายครับ เลขแล้วมันหน่อยตัว
งวดหน่อยตัวแต่ว่าอัน ผู้เสี่ยวผีนี่เพิ่นก็ บ่มาหาอีกบ่พ่อ เพิ่นบ่มาเว้านำบ่
มัน คันถามกันมันก็เป็นตัวเก่าอยู่เพิ่นบ่ทันเปลี่ยนนะ
โอ้เพิ่นบ่เปลี่ยน
ถามกันน่ะเป็นตัวเก่า
ตัวเก่าอยู่เพิ่นบ่เปลี่ยนก็เลยเราก็เลยบ่เปลี่ยนนำกันนะ
อืม
โอ
เพิ่นว่าบ่เป้ลี่ยนเราก็บ่เปลี่ยน
คันเปลี่ยนไปหลายมัน
ผีบ่เปลี่ยนคนมาเปลี่ยนก็บ่แม่นแน่เนาะ
อืม
มันสิหลายโตนะ
เอาตามเพิ่นว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันเสียเงินหลายนะ
ครับผม
มักนำอยู่เด้ซื้อหาพี่น้อง
อ๋ออาจารย์แดมักอยู่
มักอยู่เพราะว่า
ดึงลอตเตอรี่ไว้แล้วบ่ค่ะ
ลอตเตอรี่ผมได้3ใบบ่915
915นี่พี่
แม่
ครับ
ค่ะส่วนแนวทางของพ่ออู๊ด6
ของเพิ่น561
516
516
516
แล้วก็ 15 เด้อค่ะตัวเพิ่นมักเพิ่นว่า15ค่ะ
แต่ว่ามักที่มักในใจก็คือ 5115เนาะค่ะ
5115
เนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วมักได้ใจเพราะงี้นี่เว้าหน่อยพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เป็นคนบ่เว้าหลายปานใด
อืม
แล้วเสียบ่เว้าเลยก็มี
บ่เราสิเว้าเว้าแหน่แต่กับเสี่ยว
แต่ว่าเข้าตรง
เข้า
ผีนะ
ๆ
หลังจากที่ห่างหายงวดว่างหันโป๊ะโลดพี่น้อง
โอ
เออ้
งวด
บาดนี้
ครับ
ว่างหันนี่
ตามอย่าให้ขาดเนาะ
งวดว่างหันนี่ถามหา YouTube บ่
เออ
มันไปใส่บนนอกคนนี่เนาะแล้วว่า
<laughs> บ่หันได้ตัวใดก็พ่อ
ว่า 57
ได้57ตัวเดียว
เอ
โอ้จนได้ถามหา
อ
YouTube
นำหา YouTube ก็บ่พ้อ
บ่อยู่จักคนติดภารกิจกันเบิดเนาะ
เออว่าอยู่จักคน
เออ
ทั้งอันเบิกทราบพวกเนี่ยเขาก็เมื่อบ่นเด้
อุบลพุ่น
ครับมานั่งท่ากันจนค่ำซื่อๆเออท่าจนค่ำ
ว่ามาเล่นอยู่นี่เล่นอยู่วัดเนาะจากเคยเล่นอยู่บ้านเนาะ
เออ
<laughs> อยากไปบ้านอยู่เนาะอาจารย์แดง
พอ พอมาถ่าย YouTube
อืม
งวดที่ผ่านมา
แม่น
อยากปล่อย57ไล
แม่น
บ้านนี้พ่อสิเมื่อบ้านมื้อใด
เออ
กะว่าสิได้ไปนอนบ้านสิไปหายามมื้อแลงเนาะอาจารย์แดอยากไปเล่นอยู่บ้านบ่ได้ไปเบิ่งโดนเลยเด้
แม่นแม่น ชมบรรยากาศ
เสี่ยวเพิ่นอยู่หั่นแหม
แม่น
อัน
มันเอาง่ายๆว่าพี่น้องบรรยากาศบ้านเราพี่น้องเรา
บ่
เป็นเออ
หาคนที่ติดตามมาโดนจะเคยเห็นเคยผ่าน
โอ้วังเวงค่ะพี่น้อง
ว่างเว้งครับ
คักอยู่บ้านเรา
บรรยากาศมันให้แต่ว่าถามยังเพื่อนเนี่ยไปได้บ่บ่ไปจะไปพี่น้อง
โอ
พ่อเราบ่อ้ยู่เนาะ <laughs> บ่กล้าไป
บ่ได้อยู่แล้ว ส่วนหลายเฮ็ดติดงานอยู่พี้นะ
ตอนรายงานเราอยู่ที่
อืม กลับบ้านกลับตอนใดล่ะพ่อ
เร่งงานอยู่ แล้วลางเที่ยทุ่มลางเที่ย2 ทุ่มพู้นน่ะ
โอ
ลางคื
อืม
้
นก็3 ทุ่มพู้นน่ะ กลับบ้านนี่กลับดึกอยู่
อืม ไปนอนพุ่นบ่เมื่อคืน
มื้อคืนนี่ไปอยู่คราวหนึ่งมื้อคืน ก็ออกมาแต่เช้าคือเก่า
เพราะว่าเตรียมงานเตรียมการนี่เนาะ
เพราะว่าเตรียมงานนี่ยากนำงานตัวนี้ล่ะ ต้องมาเตรียมงานตลอด
ตัวเลขของเพิ่นพี่น้อง
ทุกมื้อ
เพิ่นให้มาต่องวด516
ค่ะ
ถามมื้อนี้ว่ามักตัวใดเพิ่นก็ว่ามัก15หลายกว่า16ให้พี่น้อง FC ทุกท่านไปตัดเล่นกันเอาเองนะพี่น้องเด้อเพิ่
ค่ะ
ครับ
นเป็นแนวทางเพิ่นเป็นสื่อกลางให้ซื่อ
ครับ
ค่ะเป็นแนวทางเนาะ
แต่ว่ามามักหนึ่งหาหลาย
แม่นครับ
อืม
ว่าประมาณ15หลาย
ครับ
แต่ว่าสำหรับผู้ใดมัก ก็ให้พิจารณาเบิ่งเลข6เด้อค่ะ
แม่นครับแม่น
ค่ะเลข6กับเลข 9ค่ะตัวเดียวกันเนาะ
โอ้ ตัวเดียวโอ้แม่นอยู่เจ๊แตงโม
ค่ะพิจารณาเบิ่งนำเนาะค่ะ
เอาใส่นำจักตัวหนึ่ง6กับ9ตัวเดียวกัน516 519เด้อพี่น้อง
ค่ะ
เพื่ออันกลับหัว
แม่น
ตั้งเป็นเนาะลางเทื่อน่ะ
ว้ายคนบอกนั่งอยู่บัดพี่น้อง
เออ
คนหมุนอยู่พุ่นเนาะ สู่คนหมุนบ่ได้เด้อพี่น้อง
อ่า
ก็ให้เป็น
ค่ะเป็นแนว
โอเคครับโอเค
เออเลขมักนี่คือ 5115
คือว่าฟันทุ่งก็ได้ที่จัดแหละ
ฟันธงครับ
เออ 15นี่
แม่นครับ
เอ้า
ครับ
ใกล้มื้อก่อนจานแหล่
ค่ะ
ครับผม
เผื่อเลาไปนอนอยู่บ้านเผื่อเพิ่นมาย้ำอีก
หาผีมาบอกแล้วอยู่นะพี่น้อง
มื้อนี้วันที่เท่าใด
เจ้ มื้อนี้ก็ 25ครับ
มีคนแต่ 25ค่ะ
เหลือเวลาอีก4มื้อ
25ก็บ่แน่อาจสิมาใกล้ๆมื้อเพิ่นอาจสิย้ำมาฟังไปเรื่อยๆ
ครับ
ค่ะติดตามไปเรื่อยๆกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้เด้อค่ะ
ขอขอบคุณขอบคุณพ่อใหญ่
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่ออู๊ดนะครับโค้งสุดท้ายนะครับผม516กับ519 1551นะครับถ้าชอบกับพ่ออู๊ดก็สามารถแคปหน้าจอ ไว้ได้นะครับ FC ครับโค้งสุดท้ายของพ่ออู๊ดนะครับผมหรือไม่อาจจะมี อีกใกล้ๆก็ได้นะครับเนาะก็ไม่แน่นะครับเนาะ ครับ516 519นะครับ1551นะครับเอาถ้าชอบกับพ่ออู๊ดก็สามารถแคปหน้าจอไว้นะครับผมเอาคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ